ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์ เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการอย่าฝืน คืนเงินกูกลับมาอีกแล้ว <laughs> มึงได้ไหมอัญญาวันเนี้ยโหไม่ได้เลยพี่น้องนะ เสีย เอออารมณ์เสียมากเลย <laughs> แต่ว่าพี่อัญญาก็มันก็มีได้มีเสียนะพี่น้องนะสล็อตนะฮะ แล้วก็ไม่แนะนำให้ใครไปเล่นนะพี่น้องนะ เออ ส่วนมากมันจะเสียมากกว่าได้นะพี่น้องนะ เออ ก็ไปสนุกสนานเฉยๆนะฮะพี่น้อง เออ วันนี้พี่อัญญาก็ได้รับวีซ่าแล้วนะฮะพี่น้องนะ วีซ่านะฮะ ตอนนี้ไม่สแตมป์นะฮะ เออไม่เหมือนครั้งแรกที่พี่อัญญามานะฮะ จะสแตมป์มาจากขอมาจากสถานทูตนะฮะ แล้วก็ได้วีซ่ามา5ปีในปีแรกนะฮะพี่น้อง ปีนี้พี่อัญญาก็ลุ้นอีกนะฮะว่าจะได้5ปีหรือ10ปีใช่ไหมพี่น้องนะ เออก็สรุปแล้วได้10ปีนะฮะพี่น้องนะฮะ แต่ว่าที่พาสปอร์ตนี้เขาจะไม่สแตมป์เลยนะฮะพี่น้องไม่สแตมป์เลยนะฮะ เออนะฮะ ไม่สแตมป์นะฮะพาสปอร์ตขาวสะอาดเหมือนเดิมนะฮะ เออไม่มีการสแตมป์นะฮะ เออนอกจากเราจะไปเมืองไทยนะฮะ เออหรือเข้าออกนะฮะ ไม่มีการสแตมป์นะจ๊ะพี่น้อง เออแล้วมันเป็นยังไงอ่ะแล้วได้วีซ่าแบบไหนฮะพี่ยาก็เป็นครั้งแรกนะฮะที่เป็นการต่อพาสปอร์ตนะฮะ long time ในอิตาลีนะฮะพี่น้อง เออนะฮะนานครั้งที่สองนะฮะก็จะได้เป็นวีซ่าแบบนี้พี่น้องนะ เออนะฮะแบบนี้นะฮะเป็นบัตรเลยนะฮะพี่น้องเป็นบัตรเลยนะฮะ เออเป็นบัตรเลยนะฮะก็ดีใจมากเลยนะพี่น้องนะ เออยังไม่ได้เปลี่ยนสัญชาติไงนะฮะ เออยังพูดไม่ได้แล้วก็ยังไม่ได้ทำนะฮะยังตัดสินใจอยู่ว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะจ๊ะ เอออย่างมึงไปเปลี่ยนเป็นชาติหมาชาติชั่วเหรอยา <laughs> พี่น้องบอก เออใช่ไหมเออชาติไหนก็ได้นะฮะพี่น้อง เออเพราะยังไงเราก็ถือสองสัญชาติก็ได้พี่น้องนะ เวลาเราไปไทยเราจะใช้พาสไทยก็ได้ใช้พาสอิตาลีก็ได้นะฮะพาสเมืองนอกก็ได้นะฮะแล้วแต่เรานะฮะถ้าเราไปพาสเมืองนอกเราจ๊อบพาสเมืองนอกออกไปนะฮะเปลี่ยนสัญชาติแล้วนะฮะเราก็อยู่แบบฝรั่งอ่ะพี่น้องนะ เออต้องออกไปต่อวีซ่านอกประเทศใช่ไหมอย่างเราไปเมืองไทย3เดือนเราก็ต้องไปต่อเขมรอ่ะเออไปต่อลาวไปต่อมาเลเซียหรือไปต่อที่ไหนก็ได้นะฮะจ๊อบเข้ามา แต่ถ้าเราถือวีซ่าบ้านเรานะฮะถือพาสปอร์ตบ้านเราเข้าเมืองไทย เราก็ไม่ต้องไปจ๊อบนะฮะเออเพราะเราเป็นคนไทยใช่ไหมแต่เรามีสองสัญชาติ แต่การถือสองสัญชาติมันดีอย่างไงพี่น้องนะ เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศนะฮะในโซนยุโรป 20 ประเทศนี้นะฮะเราไม่ต้องขอวีซ่านะฮะซื้อตั๋วไปได้เลยนะฮะเออนี่แหละที่เพียนย้ายอยากบอกอยากเฮ็ดนะฮะแฟนอยากให้เฮ็ดเพราะว่าอัน เวลาเราจะไปเที่ยวประเทศไหนเราจะได้ไม่ต้องขอวีซ่าใช่ไหมล่ะพี่น้องเออไม่ต้องไปขอตมไม่ต้องขออนุญาตว่าฉันจะออกจากเมืองนะแต่ตอนนี้ถ้าเพี้ยนยาออกนอกประเทศเพี้ยนยาต้องไปขอ ตำรวจนะฮะ ว่าฉันขออนุญาตออกต่างประเทศต้องแจ้งเขานะฮะพี่น้องว่าเราออกไปประเทศไหนไงเออแบบนี้แหละเออ <laughs> ถ้าเราไม่กลับบ้านถ้าเราไปประเทศโซนยุโรปอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้แฟนพูดให้ฟังนะฮะโอเคนะจ๊ะพี่น้องก็ขอจบคลิปนี้นะฮะวันนี้เพียงยาก็ดีใจสุดๆนะฮะมันผ่านหลายเรื่องไงพี่น้องนะผ่านหลายเรื่องหลายราวแล้วเออก็สบายใจมากนะฮะว่าจะเป็นเรื่องลูกนะฮะแล้วก็เรื่องของตัวเองนะฮะก็ขอบคุณพี่น้องทุกช่องทางใจที่เป็นกำลังใจให้ขวัญใจคนยากคนตลกตลอดมานะฮะขอบคุณทุกช่องแรงใจจ้ะพี่น้องนะฮะนี่นะฮะหน้าตาวีซ่าเป็นบัตรประชาชนแบบนี้แล้วนะฮะพี่น้องเออนะฮะ10 ปีนะฮะ10 ปี <laughs> See you in คลิปนะจ๊ะพี่น้องนะคลิปหน้าจ้ะบ๊ายบายนะจ๊ะ Not forget the comment if I can go see you จ้ะ my friend จ๋า